สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโดมโดมิแนนต์นะครับผม ก็วันนี้มาอยู่ในรายการคนทำเพลง EP ที่ 15 แล้วนะครับผม จากตอนที่แล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของ Straight Beat Shuffle นะครับในพูดในเรื่องของการ
อืม
arrange เพลง
ครับ
นะครับ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้ง Key ของเพลงนะฮะ ว่า
ตั้งยังไง
ตั้งยังไง
อืม
ครับ
ครับ
ตั้งยังไงครับนาโมริ
อ๋อเข้าเลยใช่ไหมเข้า
<laughs>
ไม่มีแต่ได้ใช่ไหมตอนนี้
อ่ะ
ครับ ตามว่าอะไรนะ
<laughs> โอเค
ตามว่า Key อะไรใช่ไหมรู้ยังไง
ใช่ สมมุติว่าเพลงเนี้ย
อืม อ่
Key อะไรดี
เพลงใหม่นะ
ครับ
มาแล้ว
อันดับแรกต้องคิดถึงอะไรครับผม
ก่อนจะพูดถึง Key เนี่ยมีคำว่า range นะ range ของนักร้อง range คือเสียงสูงถึงเสียงต่ำ range ของนักร้องเนี่ยต้องรู้หมายถึงว่าต้องคนที่ทำดนตรีเนี่ยต้องรู้ว่าใครจะร้องใครร้องคือนักร้องคือใคร
นักร้องคือใคร
แล้วก็ นักร้องคนนี้เสียงสูงถึง ตัวไหนโน้ตไหนและเสียงต่ำถึงโน้ตไหน
โน้ตไหน ครับ
นะ ตอนนี้ต้องรู้ถ้าไม่รู้ก็มันตั้ง Key ไม่ได้ไง
อ๋อครับ
เนาะ คือตอนนี้ตัวหลัก บางทีก็ ผู้หญิงหรือผู้ชายว่าโอ้โหคนละ Key เลยเนาะ
ครับ
ยังไม่รู้ใครลงนี่ผมอะไรไม่ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ เดาไม่ได้ด้วยว่าใครนะก็ range ของนักร้องนี่ผู้หญิงผู้ชายก็ไม่เหมือนกัน คนแก่วัยรุ่นอะไรเนี่ยเด็ก
อืม
ไม่เหมือนกัน วัยอายุเท่ากันก็
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน คนอ้วนคนผอมแล้วแต่เนาะต้องรู้ตอนนี้และอีกอันหนึ่ง
ครับ
range ของตามนอนที่จะกำลังทำเนาะ
ครับ
ตามนอนเพลงก็มีสูงสุดเท่าไหร่ วันนี้เตรียมไว้คืออะไรครับเพลงอะไรครับ
เดือนเพ็ญครับ หรือคิดถึงบ้านของอัศนี พลจันทร์ครับ
ครับ ทุกคนรู้จักนะครับเพลงนี้ผมเขียนเป็น Key C ลอง Key C ดูไง
ครับ
คือไม่มี sharp ไม่มีแฟลตนะครับทีนี้ ลูกใจผมร้องไม่ได้เสียงมันต่ำไป
ครับ
ก็บอกว่ารู้ไม่ก็สูงไปก็ไม่รู้ถ้าสูงก็ไม่ถึงต่ำก็ต่ำไปไม่ถึง
ครับ
คือดูเนาะดูภาพนี้ก่อนคือ อันนี้คำว่าอะไรนะไอ้ร้องได้ไหมดอม
เด
เดิมื
อนเพ็ญแสนเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามยินยิ่งน้องยามเมื่อลมพัดมา
อันนี้ ยังไม่เมโลไดนะครับ
ยังไม่มีแล้วนะ
เอา อันนี้คำว่าอะไรนะแจมนะนี่คือเสียงต่ำสุดตอนนี้ก็มีตัวเดียวกัน
แจ่ม
นะ แล้วก็มี พัดใช่ไหม
พัด
พัดเนอะอันนี้รู้สึกจะสูงกว่าเพื่อนสูงที่สุดอะเนาะอันนี้คือสูงสุดอันนี้ต่ำสุดเขาเรียกว่า
ใช่ ครับ range ของทำนอง
yes นะครับ อันนี้คือ เนี่ยKey C ในเมื่อกี้นี้ถ้าเดิมเป็น Key C ก็เป็นอย่างนี้เสียงต่ำจะเป็นตัว E ตัวมีนะครับมีโดเรมีมีนะมีต่ำนะไม่ใช่มีกลางนะ
ครับ
แล้วก็มี
ลา
ลาลาคือสูงสุดเนาะ
ครับ
อันนี้คือ Key C ทีนี้ลูกใจผมลงไม่ได้ก็ปรับ ถ้าจะปรับลองดู Key สมมติว่า Key D นะ D เนาะ D คืออันนี้ sharp สองตัวทีนี้ <coughs> เสียงต่ำจะขึ้นนิดหนึ่งแล้วตัวฟา sharp อ่ะ F sharp
ครับ F sharp
แล้วก็ ตัวสูงก็
ตัว B
B F sharp F sharp เนาะขึ้นอ่ะ E จะเป็น
โน้ตต่ำสุดคือ G sharp
G sharp แล้วก็สูงสุดจะ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกับกีตาร์ใจกระโป้ขึ้นไปขึ้นไปนะ
ครับ
Key F จะเป็นตัว
ลาตัว A
ลา แล้วก็ สูงสุดจะ
เล
สูงยิ่งสูงขึ้นนะ ไปอีกไหม G
ครับ
อันนี้เพลงเดียวกันนะทำนองเดียวกันนะแต่ว่าคนละ Key Key G จะ เสียงต่ำสุดตัว B โดเรมีฟาโซลาซีโดเรมี อันนี้คือ สูงสุด
สูงสุด
อันนี้ของ Key G นะครับ
Key G
ศูนย์อีก Key A จะเป็นอย่างนี้ เนาะสูงสุด F sharp ใช่ไหมฟา sharp
ครับฟา sharp ใช่ F
ศูนย์นะ ผมไม่ตุนไม่ตุนไม่ตุน อันนี้ต่ำ สุดก็ C sharp นี่ตุนอันนี้ตุนสบายนะ
C sharp
B อีกขึ้นอีกอันนี้ต้องเป็นหินเหล็กไฟหรือเปล่าเนี่ยตุนจะตุนนะแต่ก่อนอันนี้คือ D sharp อ่ะ D sharp นะโอ้โหมัน
ครับ D sharp
sharp ห้าตัวเลย Key B นี่ผมเกลียดมาก <laughs> รู้ไหมสาวเทคนิคที่ผมทำอ่ะ Key B นะเล่มบันโจโมโหลำบากมากเลย ใช้คัปโป้ตั้งแต่หกเลือดอะไรเนี่ย แล้วก็บาดนิ้วเป็นอะไรที่มีตอนนั้นมี ลูกบิดอยู่ตอนนี้ยังจะบันโจ
อ่า
เดี๋ยวให้ฟังแต่อันนี้มันคนละเรื่องนะ